โภชนาการสำหรับโรคความดันโลหิต โรคความดันโลหิตสูง เป็นภาวะที่พบว่าความดันโลหิตตัวบนสูงกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรประหลอด ตัวล่างสูงกว่า เก้าสิบ มิลลิเมตรประหลอด ปัจจัยเสี่ยงโรคความดันโลหิตสูง โรคความดันโลหิตสูง ไม่สามารถหาสาเหตุที่แน่ชัดได้ อาการของโรคความดันโลหิตสูง มีอาการคลื่นไส้ ใจสั่น อาเจียน เหนื่อยง่าย ความรู้สึกทางเพศลดลง ผู้ที่มีปัจจัยเสี่ยงโรคความดันโลหิตสูง หนึ่ง การนอนกรน สอง พันธุกรรม สาม อายุที่มากขึ้น สี่ ผู้ที่มีรูปร่างอ้วน ห้า ผู้ที่ขาดการออกกำลังกาย หก ผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน เจ็ด เวลา ระดับความดันโลหิตในช่วงเช้า จะต่ำกว่าในช่วงบ่าย แปด เพศ จากการศึกษา เพศชายจะมีระดับความดันโลหิตที่มากกว่าเพศหญิง เก้า ความเครียด สิบ ผู้ที่ชอบรับประทานอาหารรสเค็ม สิบเอ็ด ผู้ที่ชอบสูบบุหรี่เป็นประจำ การปฏิบัติตัวสำหรับผู้ที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง การปฏิบัติตัว หนึ่ง ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการดำเนินชีวิตให้เหมาะสม หนึ่ง การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคอาหาร ลดปริมาณโซเดียมในมื้ออาหารให้เหลือวันละไม่เกิน หนึ่ง ช้อนชา หรือไม่เกิน สองพัน มิลลิกรัมต่อวัน งดอาหารแปรรูปหรืออาหารปรุงสำเร็จรูป ควรจำกัดปริมาณเครื่องปรุงหรือโซเดียม ห้ามเกิน สองพัน มิลลิกรัมต่อวัน อย่างเช่น เกลือ หนึ่ง ช้อนชา ให้โซเดียม สองพัน มิลลิกรัม คนอหมู หนึ่ง ก้อน ให้โซเดียม สองพันหก มิลลิกรัม น้ำปลา หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ให้โซเดียม หนึ่งพันสาม มิลลิกรัม ซีอิ๊วขาว หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ให้โซเดียม หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ มิลลิกรัม น้ำจิ้มสุกี้ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ให้โซเดียม หกร้อย มิลลิกรัม เครื่องปรุงรส หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ให้โซเดียม หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด มิลลิกรัม ผงชูรส หนึ่ง ช้อนชา โซเดียม หกร้อย มิลลิกรัม สอง รับประทานข้าวหรือธัญพืชที่ไม่ขัดสี เช่น ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวกล้อง ข้าวสังหยด สาม เพิ่มผักหรือสมุนไพรในเมนูอาหารทุกมื้อ อย่างเช่น หอมหัวใหญ่ ตะไคร้ ขิง พริก ใบมะกรูด ผักชี กระถินไทย ผักกาดหอม ใบกะเพรา ปริมาณที่แนะนำควรรับประทานผักวันละ สี่ถึงห้า ถ้วยตวงต่อวัน สี่ เลือกรับประทานผลไม้ที่มีน้ำตาลปานกลางหรือน้ำตาลต่ำ อย่างเช่น ชมพู่ ฝรั่ง แอปเปิ้ล มะละกอ สับปะรด แก้วมังกร ปริมาณที่แนะนำ วันละ สี่ถึงห้า ส่วนต่อวัน ผลไม้หนึ่งส่วนเท่ากับ หกถึงแปด ชิ้นคำ ห้า เลือกรับประทานเนื้อสัตว์ที่มีไขมันต่ำ อย่างเช่น เนื้อปลา เนื้อหมูไม่ติดมัน อกไก่ และเลือกรับประทานนม ที่มีไขมันปานกลาง และไขมันต่ำ เช่น นมพร่องมันเนย และนมที่มีปริมาณไขมันที่ต่ำ ที่จะช่วยลดปริมาณไขมันอิ่มตัว และปริมาณคอเลสเตอรอลในร่างกาย หก จำกัดไขมันในอาหาร เช่น เลือกเมนูอาหารที่ปรุงด้วยวิธีที่ไม่ใช้น้ำมัน เช่น การต้ม การนึ่ง การอบ และเลือกใช้น้ำมันที่มีไขมันไม่อิ่มตัวสูง เช่น น้ำมันรำข้าว น้ำมันมะกอก และน้ำมันถั่วลิสง ลดปริมาณการรับประทานเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ ในเพศชายไม่ควรเกิน ยี่สิบถึงสามสิบ กรัม และในเพศหญิงไม่ควรเกิน สิบถึงยี่สิบ กรัม การปรับเปลี่ยนเพื่อสุขภาพที่ดี หนึ่ง ควรออกกำลังกายทุกวันอย่างน้อยวันละ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีต่อวัน สอง การบริหารความเครียดและจัดการความเครียด หลีกเลี่ยงเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดความเครียด และหาวิธีผ่อนคลาย เพื่อทำให้ตัวเองรู้สึกไม่เครียดและวิตกกังวล รู้จักควบคุมปฏิกิริยาของตัวเองที่มี